มีข่าวดีมาบอกครับ ในที่สุด เราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์แขกรับเชิญ ที่เราอยากคุยด้วยมานานมากแล้ว เขาคือแขกรับเชิญที่หลายต่อหลายคนอยากให้เราสัมภาษณ์มากที่สุด หนุ่มฮอตช่วงนี้ ทานานโอมานนิ แต่ภาพนี้คุณจะไม่ได้เห็นทางทีวีครับ แต่คุณจะได้เห็นทางโปรเจคเตอร์ที่จะได้ดูกันแบบแห้งๆ กับประเด็นและเรื่องราวของเขาที่หลายคนยังไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นการได้ร่วมเล่นภาพยนตร์กับฮอลลีวูดเรื่อง The Prince of Avatar ชายผู้ที่สามารถพูดได้ถึง 5 ภาษา หรือแม้แต่ข่าวอื้อฉาวจากการถูกยึดรางวัล มิสทิฟฟานี่ หลังจากคณะกรรมการตรวจสอบได้ว่าเขาไม่ได้เป็นเพศที่ 3 รวมถึงข่าวที่ว่าเขาเคยอยู่วง Super Junior Girl Generation Wonder Girl Big Bang และ 2PM ถ้าอยากร่วมชม ก็ชมเลยณบัดนี้
เท่าที่พี่ทราบมาเนี่ยครับคุณทานานโอมานนิเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ครับ คือคุณพ่อเป็นคนบาหลี เอ้ย บาลี คุณแม่เป็นคนสันสกฤตครับ
พ่อบาลีแม่สันสกฤต
ครับ
ภาษาที่ใช้ตั้งแต่เกิดนี่ไม่ใช่ภาษาไทย
ครับผมไม่ใช่ภาษาไทย
เป็น
เป็นภาษาในคัมภีร์กับภาษาบาลี แล้วก็คล้ายๆกับภาษายาวีครับ
อย่างสวัสดีนี่พูดว่าไงครับ
อย่างคำว่าสวัสดีเนี่ยเขาจะพูดว่านมัสการ
อ๋อนมัสการอย่างขอบคุณแล้วครับ
ครับผม แล้วก็คำว่าขอบคุณเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเจริญพร
อ๋อ
ครับผม
ในฐานะที่ช่วงนี้นะครับเพิ่งผ่านปีใหม่มาไม่นานนะครับอยากให้คุณทานานเนี่ยช่วยอวยพรท่านผู้ชมทางบ้านเป็นภาษาบาลีหน่อยครับ
ครับ ครับผม อายุวันโนสุขัง พาลัง
พูดได้กี่ภาษาครับ
ห้าหกภาษาครับ
โอ้โห อย่างภาษาไทยนี่เราเห็นแล้วนะครับบาลีเมื่อกี้ก็พูดแล้วหนึ่งสองแล้ว
ครับ จีนครับ เป็น Chinese
ไหนลองพูด ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเป็นภาษาจีนสิครับ
我小ตู้ปูหม่องงาย我ปูหมาจิ้งจกของสางเสียงกว่าอย่า
โอ้โห อีกสองสามภาษานะครับ
ภาษาพาเซลครับ
ยาวเชียว แปลว่าอะไรครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ
อุ้ย ไหนลองพูด ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเป็นภาษาพาเซลสิครับ จบ
ครับ
อีกหนึ่งภาษาแล้วครับ
ภาษาใต้ครับ
อืม
ไอ้โบเป้เด็ดแม่ไม่ไปไหนมานี่นี่มาแล้วยี่ตามมาไกลๆยี่มานี่ยี่มา
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าสวัสดีจะไปไหน
อืม
มาใกล้ๆหน่อยครับผม
เออไหนลองให้คุณธานานช่วยพูดไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเป็นภาษาใต้ได้ไหมครับ
ครับ ไก่ครบเด็กตายบนปากเมี่ยงแต่เป๊กเด็กด้นครบอีตายไม่ตายเลย
ภาษาไทย
ครับ
ภาษาบาลีภาษาจีนภาษาพาเซล แล้วก็ภาษาใต้
ครับ
อ้าวแล้วภาษาสันสกฤตของคุณแม่ล่ะครับ
พูดไม่เป็นครับ
อ้าวแล้วเวลาคุยกับคุณแม่ล่ะครับ
ไม่คุยครับ
อ้าว ทำไมไม่คุยกับคุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่เป็นใบ้
ครับพี่ทราบมาว่าน้องธานาเนี่ยกำลังทำหนังสือ Pocket Book ด้วย
ครับผมตอนนี้วางแผงไปแล้วครับผมเล่มหนึ่ง
อ๋อ ชื่อว่า
อยากทราบจริงๆเหรอครับ
ครับผม
เป็นภาษาพาเซลนะครับ
อุ้ยโอ้โห งั้นไม่เป็นไรแล้วครับ
แต่ผมอยากบอกนะครับ
เกรงว่ารายการเวลารายการจะไม่พอนะครับ
โอเคครับ
แต่พี่ลองอ่านคร่าวๆดูแล้วแหละเห็นว่ามีประสบการณ์เสี่ยงตายเกี่ยวกับงูถึง2 ครั้ง
ครับผมสองครั้งครับ
ครั้งที่เราพูดภาษาพาเซลเป็นเนี่ยนะ
ใช่ครับผมครั้งแรกเนี่ยมันเกิดที่ประเทศไทยครั้งที่สองเนี่ยเกิดที่ประเทศอียิปต์นั่นเอง
ที่ โอ้ที่ประเทศไทยนี่จังหวัดอะไรครับ
เกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม
ตอนนั้นเราไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ไปชมวัดครับ
ชมวัดวัดเก่าไหมครับ
เก่าครับเก่าพอสมควร
มีเจดีย์ไหมครับ
มีครับเจดีก็มี
เจดีย์เป็นไงบ้างครับ
เจดีโดนเผาครับ
โดนเผา
ไหม้ดำเลยครับ
ไม่
ดำด้วยครับ
แล้วพระล่ะครับโดนตัดเศียรไหม
โดนตัดเศียรพี่ครับฟังเรื่องงูไหมครับ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับ
คือ แวบแรกตอนนั้นนะครับ
ครับผม
งูเนี่ยแผ่แม่เบี้ยอยู่ตรงหน้าผมครับ
โอ้โห
ผมตกใจมากเลยพยายามตั้งสติ
ครับ
รวบรวมลมปราณแล้วก็ ดึงกำลังทั้งหมดเพื่อพูดภาษาพาเซลเนื่องจากภาษาพาเซลเนี่ยมันต้องใช้กำลังหลายอย่างในการพูดมันพูดยากครับ
อือฮึ โอ้ครับ ครับ
ผมเลยรวบรวมแล้วผมก็พูดไปว่า
ครับ
แต่ยังพูดไม่จบครับ
อุ้ย
งูฉกเข้าเบ้าตาผมครับ
แล้วรอดมาได้ยังไงเหรอครับ
พิษกำลังแล่นครับแต่ผมรวบรวมสติอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อพูดภาษาพาเซลต่อให้จบเราเลยเข้าใจกันกับงูตัวนั้น
ครับ
เลยบอกให้งูเนี่ย ไปหาเซรุ่มให้
โอ้
แล้วงูก็ถามกลับมาว่าไปที่ไหนอย่างเงี้ย จังหวะนั้นเนี่ยผมใกล้จะหมดสติเต็มที่แล้วแต่ผมพยายามรวบรวมอีกฮึดหนึ่งฮึดสุดท้ายก่อนที่จะสลบไป
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จำได้ว่าได้บอกให้งูเนี่ยไปที่ศาลสวภาเพื่อหาเซรุ่มมาให้
ไกลเลยนะเนี่ย
ครับผมหลังจากนั้นผมก็ได้สลบไป
สลบ เสร็จแล้วงูก็คาบเซรุ่มเอามาให้
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ
งูตัวนั้นโดนจับครับเจ้าหน้าที่ที่สถานโสภาจับไปครับ
แล้วรอดมาได้ไงล่ะครับ
แต่ยังโชคดีครับที่มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยในสถานโสภาเขาพูดภาษาพาเซลได้
ครับ อ๋อ
เลยคุยกับงูตัวนั้นครับผม
ครับ
แล้วผมก็ได้รับเซรุ่มมา
โอ้โหโชคดีจริงๆเลย
ใช่